ภาครัฐและก็ภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะผนึกกำลังร่วมกันค่ะในการเดินหน้าจัดประชุม PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง นะคะเพื่อเป็นการเดินหน้าส่งเสริมสงขลาสู่การเป็นไมซ์นานาชาติค่ะ สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะหรือว่า PATA เตรียมจัดเวทีการประชุมสัมมนาการส่งเสริมตลาดท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง นะคะภายใต้แนวคิดการฟื้นฟูนะคะการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยววิถีชุมชนโดยมีสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือว่า ทีเซป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการจังหวัดสงขลาสงขลาหรือว่า เอสเซป และองค์การการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออปท.เป็นเจ้าภาพในการจัดงานภายใต้การสนับสนุนของจังหวัดสงขลาณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเผยค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะที่จังหวัดสงขลาถือเป็นทิศทางที่ดีในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ให้กลับมาคึกคักโดยการชูศักยภาพการเป็นจุดหมายปลายทางของการจัดงานไมซ์ระดับนานาชาติซึ่งระหว่างการจัดประชุมก็มีการเตรียมจัดกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมส่งเสริมท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาการเลี้ยงต้อนรับสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและงานเลี้ยงอำลาโดยได้รับการสนับสนุนจากสามหน่วยงานได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่และเทศบาลนครสงขลาซึ่งมั่นใจว่าจะสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดี สำหรับงาน PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะจังหวัดสงขลาและก็หน่วยงานสนับสนุนรวมถึงภาคท้องถิ่นก็มีการเตรียมพร้อมในทุกด้านเพื่อต้อนรับผู้ที่จะเข้าร่วมประชุมซึ่งเชื่อว่าตลอดการจัดงานจะสามารถสร้างความประทับใจรวมถึงสร้างประสบการณ์ในการเยือนจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมจากทั่วทุกมุมโลกได้นอกจากนี้นะคะหลังจากงานประชุม PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง เสร็จสิ้นก็ยังจะมีงานระดับนานาชาติที่จะเข้ามาสู่จังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อตอกย้ำการเป็นเมืองไมซ์ซิตี้อีกทั้งยังจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับเศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็ของประเทศในระยะยาวด้วย ด้านคุณสุภวรรณตีรรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือว่า ทีเซป ค่ะบอกว่างานในครั้งนี้ที่จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะเป็นการรวมตัวผู้ประกอบการด้านธุรกิจการท่องเที่ยวมืออาชีพจากทั้งในและต่างประเทศซึ่งจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิสัยทัศน์ด้านการตลาดและแนวทางการบริหารจัดการอุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยวที่ตอบรับกับสถานการณ์โลกในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลาโดยคาดว่าจากมาตรการผ่อนคลายข้อกำหนดการเดินทางเข้าออกประเทศรวมถึงข้อกำหนดในการจัดกิจกรรมที่จะมีการรวมคนเป็นจำนวนมากทำให้เล็งเห็นถึงโอกาสในการดึงนักเดินทางเข้าสู่จังหวัดสงขลาทั้งเพื่อการจัดงานต่างๆและรวมไปถึงการท่องเที่ยวโดยทราบข้อมูลการคาดการณ์จากสมาคมโรงแรมหาดใหญ่ว่า เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้จะมีคนเดินทางเข้ามาในจังหวัดสงขลาไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเพิ่มขึ้นจากเดือนมิถุนายนกว่าเท่าตัวนะคะซึ่งก็จะสร้างรายได้ในพื้นที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาททำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ก็จะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหลังจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กว่า สอง ปีซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของตลาดไมซ์และก็ท่องเที่ยว ด้านคุณพอลเปลืองการหัวหน้าเจ้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกระบุค่ะว่าการจัดประชุมสัมมนาการส่งเสริมตลาดท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดการฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยววิถีชุมชนโดยได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวมืออาชีพจากทั่วโลกกว่า สามร้อย ท่านเดินทางมาสู่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิสัยทัศน์ด้านการตลาดรวมถึงแนวโน้มและทิศทางการบริหารจัดการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้เติบโตควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งการเลือกจังหวัดสงขลาเป็นจุดหมายปลายทางของการจัดงานเนื่องจากความเหมาะสมด้านภูมิศาสตร์ความพร้อมของสถานที่การจัดงานและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกประเทศทั่วโลกให้ความสนใจอีกทั้งยังสามารถเดินทางสะดวกมีสายการบินในประเทศและก็ระหว่างประเทศหลายแห่งรองรับการจัดงาน PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง ค่ะจึงจะถือเป็นงานใหญ่และก็มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยววิถีชุมชนรวมทั้งเกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบและก็ยั่งยืนในอนาคตด้วยค่ะ